นะคะ
ออก ของเอิญเอง
ของเอิญเอิญ คลิปนี้ก็เจอ เอ็นเนน่ากินอะไรคะ
เอ็นน่ากินส้ม
อ๋อเอ็นเนน่ากินส้ม มาก เอิญเอิญไม่ชอบกินหวานมากเอิญเอิญกินอุ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้วอ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาไหมคะ กินหวานนะคะเพื่อนๆทำกับข้าวก็ห้ามหวานเลย น้องจะไม่ชอบกินหวาน
เอ็นน่า
อ๋อเอ็นน่า ต้มนะคะ
ออก ของเอิญเอง
ของเอิญเอิญ คลิปนี้ก็เจอเอิญเอิญกินส้ม
นี่ส้มเนี่ย
เอิญเอิญกินส้มกับคุณยายคุณยายกินอะโวคาโดเอิญเอิญกินส้มนะคะ สวัสดีจ้า มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ สวัสดีจ้า มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ ไม่เอาใช่ไหมอ่ะ เอิญเอิญไม่ชอบกินหวาน
ของเอิญเอิญ
จ้ะของเอิญเอิญคือส้มนะคะส้ม อร่อยมากเลย
ของเอิญเอิญ
จ้ะของเอิญเอิญคือส้มนะคะส้ม เอาไหมคะ ส้มนะคะ
ออก ของเอิญเอง
ของเอิญเอิญ คลิปนี้ก็เจอ เอ็นเนน่ากินอะไรคะ
เอ็นน่ากินส้ม
อ๋อเอ็นเนน่ากินส้ม ใหญ่ๆเลย
ยาย
อืม ผลไม้ตามฤดูกาล ส้มนะคะ
ออก ขอเอิญเอง
ของเอิญเอิญ คลิปนี้ก็เจอ เอาไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ เอิญเอิญกินส้ม
นี่ช่องเนี่ย
เอิญเอิญกินส้มกับคุณยาย คุณยายกินอะโวคาโด เอิญเอิญกินส้มนะคะ ใหญ่ๆเลย
ยาย
อืม อืม บายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เอิญ
ทานกับแม่ล้อมดาวเด้อ เอาคำ นี่นะ คุณยายคุณหลานก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ จะถ่ายคลิปแต่ละทีกว่าจะได้นะคะเพื่อนๆจ๋า กลางวันน้องก็จะไม่นอนเลยนะคะเพื่อนๆ เดือนห้า ต้มนะคะ
ออก ขอเอิญเอง
ของเอิญเอิญ คลิปนี้ก็เจอ อร่อยมากเลย บายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เอิญ
สวัสดีจ้า มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ เอิญเอิญกินส้ม
นี่ช่องเนี่ย
เอิญเอิญกินส้มกับคุณยาย คุณยายกินอะโวคาโด เอิญเอิญกินส้มนะคะ เดือนห้า เอเนน่ากินส้ม ให้กินอะโวคาโดน้ำผึ้งเอิญเอิญไม่ชอบกิน ให้กินอะโวคาโดน้ำผึ้งเอิญเอิญไม่ชอบกินนะคะ
ออก ขอเอิญเอง
ของเอิญเอิญ คลิปนี้ก็เจอ ให้กินอะโวคาโดน้ำผึ้งเอิญเอิญไม่ชอบกินหวานนะคะเพื่อนๆทำกับข้าวก็ห้ามหวานเลย น้องจะไม่ชอบกินหวาน ให้กินอะโวคาโดน้ำผึ้งเอิญเอิญไม่ชอบกินใหญ่ๆเลย
ยาย
อืม อืม เอิญเอิญกินส้ม
นี่ช่องเหรอ
เอิญเอิญกินส้มกับคุณยาย คุณยายกินอะโวคาโด เอิญเอิญกินส้มนะคะ ให้กินอะโวคาโดน้ำผึ้งเอิญเอิญไม่ชอบ เอิญเอิญกินส้ม
นี่ช่องเหรอ
เอิญเอิญกินส้มกับคุณยาย คุณยายกินอะโวคาโด เอิญเอิญกินส้มนะคะ กับแม่ล้อมดาวกับน้องเอิญเอิญแค่นี้นะคะ บ๊ายบายจ้า ลืมดูเวลาเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ ฝากดูคลิปให้ด้วยจ้า นี่นะ คุณยายคุณหลานก็จะประมาณนี้นะคะ
เอ็นน่า
อ๋อ เอ็นน่า ผลไม้ตามฤดูกาล กินหวานนะคะเพื่อนๆ ทำกับข้าวก็ห้ามหวานเลย น้องจะไม่ชอบกินหวาน เอิญเอิญกินไหมคะ กินหวานนะคะเพื่อนๆ ทำกับข้าวก็ห้ามหวานเลย น้องจะไม่ชอบกินหวาน สวัสดีจ้า มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลย เดือน 5 เอิญเอิญกินไหมคะ เอิญเอิญกินไหมคะ เอ็นเนน่ากินอะไรคะ
เอ็นน่ากินส้ม
อ๋อ เอ็นเนน่ากินส้ม สวัสดีจ้า มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ สวัสดีจ้า มากินอะโวคาโดด้วยกันนะคะ เอิญเอิญกินส้ม
นี่ส้มเหรอ
เอิญเอิญกินส้มกับคุณยาย คุณยายกินอะโวคาโด เอิญเอิญกินส้มนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทานกับแม่ล้อมดาวเด้อ เอาคำ เอ็นเนน่ากินอะไรคะ
เอ็นน่ากินส้ม
อ๋อ เอ็น